สวัสดีครับทุกคนก็จะหาตอนกำลังอยู่ช่องฮูดังแป Channel ครับตอนนี้เป็นแบบอูโน่นะครับ ที่เราจะให้เล่นไพ่นะครับไพ่อูโน่ เนี่ยเราก็ต้องหาห้องกันก่อนนะครับ หาห้องเล่น เข้าห้องไหนดีทุกคน ห้องเดียวกัน ห้องว่างสุดละ โอเคเข้ามาในเกมแล้วแล้วทำไมเล่นไพ่เยอะเลย โอเคตาเรานะครับตาเรา เนี่ย สลับเลย ในวิธีการเล่นอูโน่นะครับก็จะให้เรียกไพ่แต่ละไพ่ครับเป็นสีเดียวกันนะครับ หรือว่าเป็นเลขเดียวกันก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นสีเดียวกันก็ได้ เนี่ย แบบนี้ครับแบบนี้ อันนี้คือเลขแปดแล้วก็ใส่เลขแปดสีอื่นได้ แล้วสีต่อไปตาอันนี้นะครับ เลขสาม ฮ่าฮ่า นี่อ่ะเสร็จฉันแน่ นี่อ่ะโดนบวกไพ่ซะ โอ้บวกสี่โอ้บวกหกเหรออ้าวทำไมเพิ่งบวกหกอ่ะ โอ้ไม่ นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะโอ้โหบวกบวกสิบเลยเอ้ย อันนี้บวกสิบเลยทุกคน นี่อ่ะ นี่อ่ะบวกสองบวกสอง ไหนสิคนนี้จะทำไง เขาจะลงอะไรกันทุกคน เนี่ยเขาลงเลขสาม แล้วก็เอาเลขสามนี่ไป โอเคแล้วก็มีไพ่หลากสีด้วยครับที่จะให้เราเลือกสีได้ โอ้เขาลงอันนี้เหรอ ลงเลขสามไป ลงเลขสามลงเลขสาม ไหนไหนเขาจะลงเลขอะไรทุกคน โอ้ เออเราไม่มี อันนี้ค่อยใช้แล้วกันทุกคน เนี่ยบล็อก บล็อกให้ไม่ให้ใช้ซะด้วย เนี่ยบล็อกอีกแล้วโอ้โหเขาคงน่าจะแค้นคนนี้มากเลย โอ้โห เขาบล็อกอีกแล้ว เฮ้ยบอย เอาลงนี่เลย โอเคลงแล้วเขาก็สลับให้มันกลายผม โอเคแล้วก็เอาเป็นเลขสองแล้วกัน โอ้เขาลง ไม่ให้เล่นตานี่นะครับ ต่อไปก็ตาผมโอเคเลือกไหนดี นี่ลงไป โอ้เขาลงเลขหนึ่งทุกคนคนนี้ล่ะเขาจะลงเลยเลขห้า มามีเลขห้าไหม นี่ลงนี้เลย โอ้ผมไม่ใช้สีพวกนี้เพราะว่าเอาไว้เผื่อนะครับ โอเคเขาจะลงสีอะไร โอ้ ส่วนอะไรทุกคนไม่มีเราก็จั่วดิ อ่าเราไม่ค่อยมีเราอย่าเพิ่งลงดีกว่าทุกคน เราไม่ค่อยมีนะครับ เราหาเราคอมโบดีกว่า โอ้ อ่าที่เขาลงเลขแปดแล้วก็จั่วต่อ ทำไมเขาไม่ลงสักทีได้ทน เขาไม่ลงสักที โอเคเขาเลือกการสลับนะครับ ไอ้ที่ตาคนนี้เขาลงเลขหก ไม่ครับไม่ โอ้ เลขสองเลขสองมีไหมไม่มี โอเคงั้นก็จั่วต่อ ตอนนี้ผมมีสิบเจ็ดใบอันนี้มีแปดอันนี้มีห้าครับ โอ้โหผมเยอะสุดเลยเนี่ย โอเคทุกคนได้เวลาแล้วได้เวลาเล่นแล้วทุกคน เนี่ยสลับ ขั้นแรกต้องสลับไปก่อน ไหนซิต่อไป โอ้เขาลงเลือกสีนะครับ โอ้โห โหเนี่ยสลับสลับ ชึบ โอ้เขาเราเลขศูนย์ โอเค งั้นเราก็ต้องลง เลขเจ็ดแล้วกัน โอเคเราจะเอาสีน้ำเงินให้หมดก่อนนะครับถ้าเราถ้าเขาไม่เปลี่ยนสีอื่นนะครับ โอ้เขาเปลี่ยนสีเนี่ย เอาเจ็ดต่อคน โอ้โห เนี่ย โอ้โห เลือกสีเลือกสีอ่าจัวเล่น นี่สีเหลือง เนี่ย โอ้ไม่เขามีสีเหลือง โอ้ผมแพ้เลย โอ้ my god แต่ซี่มีเกมอื่นไหม โอ้คนนี้คนนี้ชื่อเข้าเลย โอ้เขาเอากติกานี้ด้วยคน เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะจะเป็นการเปลี่ยนสลับนะครับ โอ้แล้วก็คนนี้อีกแล้วคน เนี่ย ไม่โดนบวกสอง โอเคต่อไปเราก็ต้องมีเลขหกไหมมีเนี่ย เนี่ยนี่ก็บวกสอง นี่เป็นไงล่ะ เป็นยังไงล่ะฮะ ไหนสิ โอ้เลขศูนย์สลับ สลับ อ่าอันนี้โอ้ย โอ้ เขามีเลขเจ็ดทุกคนอ่ะก็แสดงว่าผมสามารถสลับได้ อ่าเลขห้า เอาเมื่อกี้สามารถกด combo ได้แต่ไม่ combo อ่าเลขแปดแล้วเลขเจ็ดไปดีทุกคน เอาคนนี้แล้วกัน ชื่อโอ้เขามีเลขศูนย์โอ้ เฮ้ยเขามีเลขศูนย์ อย่าอย่าอย่านะไพ่ฉันดีอย่า เขาเขาห้ามมาผมไปขาดไม่งั้นเลขศูนย์มาหายเนี่ยโอ้โหเข้ากับคนนั้นนะครับ หาคนเขาสลับกันแล้วโอเค โอ้อันนี้ลงเลขเก้าโอเคเราไม่มีครับก็จั่วจั่ว นี่อ่ะลงเลยลงเลย โอเค ไหนที่เขาจะลงอะไร โอ้เขาลงสลับทุกคน มาตายไปกาผมแล้วนะ ตาผม เนี่ยลงเลขหนึ่งไป เนี่ยลงเลขหนึ่งโอ้โห มามามาโอ้โหผมได้ไพ่ดีโอ้ my god เนี่ยเขาเดินบวกสอง ไอเดียวคนนี้เขาจะชนะละ โอ้โห ได้เวลาสนุกเนี่ยเอ้า โอ้โหโดนบวกสองเลย อ่า เนี่ยเนี่ย โอเค ห้ามเล่น สีนี้สีแดงสีแดง นี่นี่ นี่ combo combo ทุกคน เนี่ย นี่เป็นไง นี่โอ้ไม่ก็กดไม่ทัน โอ้ได้เลขสี่สองอัน เนี่ยวางเลยวางเลย โอ้ โอ้เขาเลือกสีทุกคน เขาจะเลือกสีอะไรสีแดงโอ้ โอ้เขาบอกสีให้คนนี้ โอเค งั้นเราเอา อ่าหนึ่งแล้วกันเพราะว่าสีเหลืองเรามีหนึ่งนะครับ โอ้เขาเลือกเลขสองอุ้ย เนี่ยเนี่ย combo combo ทุกคน เนี่ย เนี่ยชึบ อ่าไม่มีอ่ะ ผมไม่มี โอเคหุ้ย โอ้เอาสีเหลืองแล้วกันทุกคน มามาอันนี้ผมไม่ใช้ เนี่ย เนี่ยบอกสองไปครับ อุ้ยเขาจะชนะแล้วคนโอ้ย เขาโคตรได้เวลาใช้ท่าไม้ตายสินะ เมื่อเขาลงสีเขียว โอ้ม เนี่ยสีเขียว ได้เวลาใช้อันไตแล้วคน อันไต เอาเขาเปลี่ยนสี
ใบฟอฟอล่ะ ให้มา
โอเคตาผมลงนี่เลย เนี่ยสลับคนนี้เลยทุกคน ไม่นานเดี๋ยวผมโดนสลับทุกคน ไม่นานเดี๋ยวผมโดนสลับ แล้วเนี่ยโอ้โอ้ไม่โอ้โห บังอาจมีสลับคืนแล้วกันเลยล่ะ ผมรู้ทุกคนเขามีสีแดง เขาอันคนนี้มีสีแดงครับทุกคน งั้นเราก็ต้องลง เลขสองก่อน โอ้เขาจะชนะแล้วทุกคนคนนี้ โอ้โหเขาบวกเขาบวกไปเยอะมากเลยทุกคน โอ้เขาเปลี่ยนสี เขาต้องสีแดงแน่นอนเพราะง่ายๆผมว่าละ โอ้แล้วเอามาที่ผมเนี่ยนะ ผมต้องเปลี่ยนสีให้ได้ทุกคน โอ้เขาสลับกัน ผมต้องเปลี่ยนสีครับทุกคน โอ้ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย โอ้โหครับเนี่ย อ่าเลขสี่ไปแล้วกัน ไอ้เดี๋ยวผมควรลงเลขสามเนี่ย อ้าว ไอ้ผมไปได้เล่นเลยนะโอ้ โอ้แล้วครับเนี่ย <laughs> โอ้ แล้วครับเนี่ย ทำไมผมไม่ได้เล่นเลยโอ้สลับฟึบโอ้โห ไพ่ดีไพ่ ไพ่ดีโอ้โหโอ้ my god เนี่ย เนี่ยบวกไพ่ บวกไพ่ไปเลย เนี่ยลง อ๋อสลับกับคนนี้ก็ได้ ฟึบโอ้เขามีไพ่พอใช้ได้ หาสิ อ่าลง ลงนี่กัน โอเคเขาจะเลือกใบอะไรโอ้เลขสองเลขสองเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นไงโดนบวกไปซะ ตอนนี้ผมมีแค่สามใบคน โอ้ my gosh ว้าว ฮะโอ้เขาจะเอาบวกให้ผมทำไมเนี่ย โอ้ เนี่ย ฮึบฮึบ โอ้เขาอุ้ยลูกสีน้ำเงินน่ะฮะเอ้ยลูกสีน้ำเงินนะครับทุกคน เอาไงเอาไง อันนี้กัน โอ้ เนี่ยลงนี้ ไม่นะเขาชนะโอ้ ไม่นะทุกคนโอ้อะไรครับเนี่ยแพ้มาสองรอบแล้วยังไม่ชนะเลย ครั้งนี้ผมจะสร้างเองนะครับ ไหนอยากรู้สิว่าจะมีใครเข้ามาไหม อันนี้นะครับนี่ แล้วก็ อันไหนดี เอาแค่นี้นะคน โอเค แล้วก็รอคนเข้ามานะครับ บวกสักหน่อยแล้วกัน บวกคนให้มันเยอะๆ ไม่ก็ว่า เอ๊ะผมคิดว่าผมไปเล่นกันอันนี้ดีกว่า เนี่ยไปเล่นกับเพื่อน ไหนสิ คนนี้โอเค โอ้ผมมีไพ่ที่น้อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สลับ สิเขาลงเลขสองอ่าคนนี้จะลงอะไรครับ อ่าคนนี้จะลงอะไร มาสิลงสิ โอ้ โอ้เลขเก้าละ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่น อันนี้คนนี้จะลงอะไร ลงอะไรโอ้โห โอ้โห โอ้โห บวกสี่ บวกสี่นะครับบวกสี่ เนี่ยบวกสอง อ่าผมไม่มี อ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เสียหลังไม่มีซะด้วย เสียหลังไม่มีเสียหลังไม่มีโอ้ โอ้ แล้วเจ้าก็จะลงอะไร ลงสิเพื่อน โอ้ลงเลขสองเราก็ลงเลขสองดิครับ เลขสองเหมือนกันอ่าคนนี้จะลงอะไร อ่าเขาโดนบวกสองคน อ่าแล้วก็ลงนี้ไม่ไม่ลงสีน้ำเงินได้เท่านั้นเหรอ โอเคตอนนี้เราเหลืออยู่สามใบนะครับอีกคนที่ก็เหลืออยู่สามใบผมอยากรู้จังเลยว่าใครจะชนะ อ่าคนนี้เขาลงเลขเจ็ดนะครับอันนี้ก็ลงเลขเจ็ดโอเค อ่าอันนี้เขาลงสีน้ำเงินฟึบ อ่าผมไม่ได้นะครับ อ่าซิว่าใครจะลงอะไรบ้างอ๋อลงเลขหนึ่ง อ้าว โอ้เขาเอาไปโชว์ เอาไปโชว์อะไรไม่รู้ อ่าคนนี้จะลงอะไรเลขห้า โอ้เรามีเลขห้าอยู่อ่าเลขห้าสีเขียวไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไพ่เดียวพอดี ไหนสิต่อไปเราต้องลงอ่าเลขนี้ก่อน อย่างไรไหน ชิบชิบชิบนี่นี่ลงเราต้องลงนี่ อ๋อ อ๋อ อ่ะ เขาไม่ให้ผมเล่น ไม่ ตอนนี้เกมตึงมากเลยครับเนี่ย เอาต่อไป ถ้าผม ได้ถ้าเขาลงเลขห้าเนี่ยผมชนะเลย ถ้าเขาลงเลขห้านะครับ ถ้าใครบางคนลงเลขห้า ถ้าใครบางคนลงเลขห้านะครับผมมีโอกาสชนะสูง อุ้ย อุ้ยละหก เอาต้องเอาเลขหกนี่ โอ้ไม่ ผมแพ้ โอ้ย โอ้อะไรเนี่ยร้านค้า โอ้มีของเยอะเลย อะไรเนี่ยโอ้ official <laughs> โอ้เสียแปลกดีทุกคน โอ้ โอ้ my god โอ้โห ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับของครับ